สวัสดีครับ วันนี้ช่องเฮฮาฟิล์มและชินโจmotocross นะครับ วันนี้ เราย้ายจากทางฝุ่นมาอยู่ทางเรียบที่สนาม ไทยแลนด์เซอร์กิตนครชัยศรีนะครับ
รู้สึกดีครับ แข่งครั้งที่สองก็ได้อันดับที่สองก็ดีใจอยู่ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายรัตน์จ่าครับ ชื่อเล่นชื่อเคนครับ ขี่รถเบอร์98และไปติดตามช่องนี้ด้วยครับ ครับผมชื่อเด็กชายกิติพงศ์สุนทรวิทย์ชื่อเล่นชื่อภูมิครับอายุ9 ขวบครับไปติดตามชมผลงานของผมได้ครับ
มาแข่งรถครั้งนี้เป็นครั้งที่สอง
เป็นไง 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 ตื่นเต้น
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ช่องเฮฮาฟิล์มขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ สนามแข่งรถไทยแลนด์เซอร์กิตนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม เรามาชมการแข่งขัน FMST Thailand Road Racing ซึ่งเป็นสนามที่ 6 นะครับ วันอาทิตย์ที่ 22 พฤศจิกายน 2563 รุ่นนี้ขอบอกได้เลยนะครับ เป็นรุ่น Msx 125cc อายุไม่เกิน 15 ปี ในการแข่งขันครั้งนี้ก็มี น้องชินโจของเรานะครับ จากสมุทรปราการปากน้ำนะครับ ซึ่งเป็นการแข่งขันครั้งที่ 2 ในสนามนี้แล้วครับ ไปติดตามชมผลงานของน้องๆกันนะครับ ว่าในการแข่งขันครั้งนี้นะครับ ก็เป็นการแข่งขันที่ทำให้ ในสนามเนี่ยครับเชียร์กันตัวโก่งเลยครับ ไปชมการแข่งขันกันเลยดีกว่าครับ ครับสำหรับการแข่งขันในครั้งนี้นะครับเราก็จะแข่งขันไปด้วยกัน 6 รอบสนามระยะทาง 15 กิโลเมตร นะครับชีวิตนักแข่งเริ่มต้นที่นี่นะครับที่สนาม แข่งรถไทยแลนด์เซอร์กิตนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมเรามาชมเลยนะครับว่าตอนนี้นะครับใครเป็นผู้นำอันดับหนึ่งคือน้องชินโจของเรานะครับตอนนี้ก็กำลังตีโค้งไปแล้วนะครับก็ยัง อยู่อันดับหนึ่งอยู่นะครับเราจะไปดูว่า ผลการแข่งขันของน้องชินโจนะครับจะออกมาเป็นเช่นไรตอนนี้เป็นทางตรงนะครับคู่ต่อสู้ก็แซงเข้ามาแล้วครับตอนนี้ก็ทำให้น้องชินโจตกไปอยู่อันดับที่2ที่นำอยู่อันดับหนึ่งนั้นเป็นหมายเลข 98 นะครับภูมิทัศน์และอันดับที่ 2 หมายเลข 86 นะครับณภัทรจาตูมน้องชินโจของเรานะครับตอนนี้ก็น้องชินโจก็ไล่บี้หมายเลข 98 นะครับไปชมดูนะครับว่า ในสนามนี้นะครับความสามารถของน้องๆนะครับโดยเฉพาะณภัทรจาตูมน้องชินโจของเรานะครับเป็นการแข่งขันสนามที่ 2 แล้วนะครับก็ยังไล่บี้กันอยู่นะครับอยู่อันดับที่2นะครับ ผลงานวันนี้นะครับเป็น พึงพอใจมากๆนะครับของทีมชินโจmotocross นะครับซึ่ง แข่งขันจากสายฝุ่นก็คือโมโตครอสแล้วก็มาเปลี่ยนเป็นการแข่งขันรถจักรยานยนต์ทางตรงนะครับก็มาดูว่าทักษะของโมโตครอสแล้วก็มาขี่ทางตรงนะครับก็ทำให้ทักษะตรงนั้นนะครับสามารถที่จะมาปรับเป็นในทางเรียบได้ นะครับมาชมกันต่อนะครับลำดับที่ 1 ก็ยังเป็นหมายเลข 98 อยู่เช่นเดิมนะครับแล้วก็ยังตามมาด้วยน้องชินโจหมายเลข 86 ณภัทรจาตูมมาดูรอบนี้นะครับว่า น้องชินโจ หมายเลข 86 จะสามารถนำ ขึ้นไปได้หรือไม่นะครับก็ยังประกบคู่กันอยู่3คันนี้นะครับเนี่ยครับ มาชมกันต่อครับรอบนี้น้องชินโจนภัทรจาตูมนะครับแซงขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งแล้วนะครับโดยเฉพาะหมายเลข86นภัทรจาตูมแล้วก็หมายเลข98ภูมิทัศน์นะครับ มาไปชมเล่นต่อเลยนะครับว่าน้องชินโจจะสามารถรักษาตำแหน่งลำดับหนึ่งได้หรือไม่นะครับตอนนี้น้องชินโจก็ยังอยู่ลำดับหนึ่งแซงขึ้นไปแล้วนะครับหมายเลข98นะครับสำหรับภูมิทัศน์นะครับแซงขึ้นมาอยู่ที่ลำดับหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยน้องชินโจตกมาอยู่ที่ลำดับที่2นะครับ ครับรอบนี้นภัสจาตูมน้องชินโจตกอยู่มาลำดับที่3แล้วนะครับลำดับที่1ก็ยังคงเป็นเบอร์หมายเลข98ภูมิทัศน์นะครับ แล้วก็ตามมาด้วย เบอร์21นะครับลำดับที่3ก็เป็นนภัสจาตูมครับ มาชมกันต่อตอนนี้น้องชินโจก็ขึ้นมา อยู่ลำดับที่2แล้วนะครับก็จะทำให้การแข่งขันนั้นนะครับ ทำให้ท่านผู้ชมข้างสนามนี้ลุ้นกันตัวโก่งเลยนะครับโดยเฉพาะลำดับที่1ลำดับที่2ที่3นี้มีการแซงขึ้นแซงลงกันนะครับโดยเฉพาะช่วงนี้ถูกแซงขึ้นไปแล้วครับน้องชินโจตกมาอยู่ลำดับที่2นะครับไปติดตามชมอีกว่าสามารถที่จะ ขึ้นไปตำแหน่งอันดับหนึ่งได้ อีกหรือไม่นะครับเพราะว่า จะมีการ ตำแหน่งมีขึ้นมีลงอยู่นะครับช่วงนี้ ก็ต้องดูจังหวะของการขับขี่แล้วก็จังหวะของการเข้าโค้งนะครับว่าจะได้เปรียบหรือเสียเปรียบนะครับในการ เข้าโค้งอยู่โค้งนอกหรือโค้งในนะครับเอาไปชมนะครับช่วงนี้น้องชินโจก็ยัง ตามมาติดๆเลยนะครับอยู่ลำดับที่2อยู่ นะครับลำดับที่3นั้นก็จะแซงขึ้นแซงลงเช่นกันนะครับมาดูว่า รอบสุดท้ายแล้วนะครับของรอบที่6นะครับ ลำดับที่1ก็ยังเป็น หมายเลข98ภูมิทัศน์ลำดับที่2นภัสจาตูมลำดับที่3หมายเลข54กิตติพงศ์ครับโอ้โหผลงานนี้ถือว่าเป็นที่น่าพึงพอใจนะครับสำหรับรางวัลในครั้งนี้
3ครับอายุเพียง 8 ขวบเท่านั้นครับ โอ้โหและก็มาในตำแหน่งที่4ครับ วชิรวิทย์ไม้ดับทันครับ จากโรงเรียน อินทราเชิงเทราอายุ9ขวบนะครับ โอ้เวลาต่อรอบนี่ห่างกันพอสมควรนะครับกับตำแหน่งที่4เนี่ย144นะครับและตำแหน่งที่3นะครับเป็นของกิติพงศ์สุนทรทิพย์ครับ กบาลที่สกุลโรงเรียนกอพิทักษ์ศึกษาครับ โรงเรียนกอพิทักษ์ศึกษานะครับ ตำแหน่งรองชนะเลิศนะครับโอ้โหใจของจินโจช่อง YouTube นี่ก็เยอะทีเดียว แล้วก็ตอนนี้นะครับมาที่รองชนะเลิศครับ สำหรับนภัสจาตูมครับ จากกบาลที่สกุลจินโจมรกรโรงเรียนศึกษาปากน้ำครับ เป็นตำแหน่งรองชนะเลิศครับ และก็ winner podium ในวันนี้นะครับรองผู้ชนะเลิศไปสำหรับภูริทัศน์จัดจาครับกลับมาเป็นผู้ชนะอีกครั้งหนึ่งครับตอนนี้ ขอเสียงปรบมือดังๆกันหน่อยนะครับอายุเพียง10 ขวบเท่านั้นนะครับ จากตำแหน่งสตาร์ทอันดับที่3นะครับจากกบาลและสกูลโรงเรียนอัสสัมชัญกรุงเทพแผนกปฐมนะครับ โอ้โหยินดีลูกแคนพร้อมรถจักรยานยนต์ทุกตำแหน่งตรงนี้นะครับ ได้รับเกียรตินะครับจากคุณสวิตรีวงศ์สวรรค์ครับผู้จัดการแข่งขันครั้งนี้และคุณอาภกรบุญเอิบนะครับจากบริษัทอินโนเว ซัปเปอร์ประเทศไทยจำกัดนะครับให้เกียรติมอบ ร่วมถ่ายภาพตรงนี้ด้วยนะครับ